สวัสดีจ้า พบกับช่องแม่น้องเกดอีกแล้วนะจ้า ก็คือเก่านะจ้าพี่น้องแม่น้องเกดกับพาพี่พาน้องมาขึ้นภูหาเห็ดคือเก่านะจ้า ภูกับภูเก่าภูเดิมนะจ้าเนาะ สวัสดี เอฟ ซี ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะจ้า และท่านผู้ชมทั่วโลกจ้า ไปจ้าไปหาเห็ดกับแม่น้องเกดนะจ้า เฮ้ย ละโงกเหลืองจ้า สองไข่จ้า ไข่หนึ่งอยู่ข้างนี้นะจ๊ะเนาะ โอ้ยไข่น้อยๆก็ยังมีจ้า ไข่หนึ่งจ้า
นี่เจ้าย่างลงไปจ้ะจ้ะ
นี่พี่น้องเพิ่นละได้เต็มแล้วจ้านี่นะ เพิ่นมาจากทางยโสป่ะจ้า เต็มกระตาแล้วจ้าเพิ่นมากันหลายคน ดอกน้อยหน่อยจ้ะพี่น้อง เป็นละโงกเหลือง <laughs> นี่ก้อยกับบ่ซ้ำ หัวขาดละ กะลูกเห็ดจ้า พี่น้องเห็ดเผิ่งขม ยักษ์จ้า เอ้ย ดอกใหญ่ๆแล้วจ้า เห็ดผึ้งขม ตีนอยากพูแล้วเนาะจ้ะเนาะ ดอกใหญ่หลายตีนพูละ โอ้ยเห็ดเผิ่งขมดอกใหญ่ๆแล้วจ้า โอ้มีลูกหน่อยน้ำจ้า ใช่ละลูกหน่อยเป็นเฮียใช่ละ วันนี้ก็ร่วมเดินทางกับพ่อบ้านคือเก่าจ้าเก่าคือเดิมนะจ๊ะเนาะ อยู่กันไปกันสองเท่าเลยละจ้า ละโงกเหลืองจ้า สวยๆเลยจ้า จ้าสองดอกนะจ้าดอกบาน แม่น้องเกดบ่เอาดอกจ้ามื้อนี้ ดอกบานนะเนาะ เอาไว้เป็นเสื้อนะจ้าเอาไว้ผูกเปิ้นมาตำหลังนะจ้ะเนาะ สามไข่จ้ะพี่น้อง สามจูมนะจ้ะเนาะ หมูนี่แม่น้องเกดได้เป็นสิบจ้ะจ้าเดี๋ยวแม่น้องเกดพาไปเบิ่งนะจ้ะเนาะ หม่องนี่สาม ไข่จูมอีกไข่มันจ้าไข่อีกสาม แล้วก็ดอกกำลังเป็นค่อนกองอีกสามจ้า ตัวบานอีกสามพี่น้อง สิบสองดอกแล้วจ้ะหมูนี่ จ้านี่ได้สามดอกแล้วฝังไว้ เดี๋ยวแม่น้องเกดจะพาไปเบิ่งอีกจ้าพี่จ้าพี่น้อง ดอกบานนี่ก็สามนะจ้าแต่แม่น้อยแม่น้องเกดบ่เอาดอกจ้า เห็นป่ะจ้าพี่น้องไข่อ่ะหนึ่งสองสามสี่ไข่นี่จ้า สี่ไข่เลยจ้ามาเก็บเลยจ้า เดี๋ยวแล้วโง่ขาวหมูใหญ่ๆเลยจ้า สิบสามดอกแล้วจ้าอยู่เนี่ย ตรงนี้อีกสองไข่จ้า กองไว้ก่อน เต็มกำละ นั่นอีกไข่หนึ่งจ้า แม่น้องเกดลงมาแต่ทั้งทั้งภูสูงสูงมาเลยจ้า เขาว่าเห็ดเกิดฟังนั่นนะจ้ะเนาะข้ามภูไปเบิงโบมีเห็ดจ้ะพี่น้อง อันนี้แม่น้องเกดกำลังสิกลับลงมาหารถเลยนะจ้า พ่อบาสิเมื่อนะจ้ะเนาะ สองสี่หกเจ็ดจ้ะอยู่เนี่ย เจ็ดไข่จ้าไปเอาดอกค้อนกองต่อจ้าสามดอกจ้างามๆเลย จ้ะพี่น้องค้อนกองอยู่หม้องนี้สามดอกเลยจ้า ดอกหนึ่ง นั่นดอกหนึ่งนะจ้า แต่กระทั่งซ้ายมืออีกจ้า จ้ะพี่น้องซ้ายมือถึกแดดแล้วจ้ะเนาะ ซ้ายมืออีกดอกหนึ่งนะจ้า เก็บดอกนี้แล้วจ้า กำลังงามๆเลยจ้ะพี่น้องเนี่ย กำลังเป็นค้อนกองเลย จ้าสองดอก เอาทางนั้นอีกดอกหนึ่งนะจ้า พี่น้องเบิ่งทางลงแม่น้องเกดจ้ะ สั้นจริงดิ่งเลยจ้ะ ต้องคอยบืนลงนะจ้ะเนี่ย พาพี่พาน้องเมื่อแล้วจ้ะเนาะ ลงไปหารถแล้วจ้ะเนี่ย สำหรับคลิปหาเห็ดมื้อนี้นะจ้า กลับมาอยู่จ้า น้องเกดก็จะพาพี่พาน้องลงเมื่อเลยเนาะจ้ะเนาะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องแม่น้องเกดในเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจแม่น้องเกดเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้ก็ได้เห็ดเผิงแดงเห็ดเผิงนกยูงแล้วจ้าเห็ดเผิงขมเห็ดเผิงเขานะจ๊ะเนาะละโงกเหลืองละโงกขาวจ้า กะหมานพอสมควรอยู่นะจ้าเนาะ เพราะว่าเห็ดอยู่ปูน เห็ดปูนนี่เพิ่นก็ออกหลายมื้อแล้วนะจ้า สำหรับมื้อนี้แม่น้องเกดขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า